ตั๊กแตนชลดาเคลื่อนไหวแล้วหลังจ๊ะอาสยามฟาดกลับ หนูก็เกลียดพี่เหมือนกัน เจอกันไม่ไหว้นะคะ จากกรณีที่นักร้องสาวตั๊กแตนชลดาได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า มีกระเทยรักเพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง รักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตา รักแบบฉุดก้นลงเหว เพื่อนมีความคิดเร็วๆกระทำกับรุ่นพี่แบบเคลียร์ๆแทนที่จะดูเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเพราะอะไร แต่เขากลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนเพื่อนจะผิดหรือถูก แล้วเขาก็ดังอีกฝั่งแบบลับหลังอย่างสนุกปาก ซึ่งแตนจะบอกอะไรให้นะ แตนก็มีเพื่อนและทีมงานที่เป็นกระเทยเยอะมาก แต่ไม่มีใครทำนิสัยต่ำๆ ความคิดต่ำๆแบบกระเทยที่เป็นเพื่อนรักนักร้องคนนี้เลย ส่วนใหญ่กระเทยเขาจะมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูง น่ารัก สู้ชีวิตกตัญญู อ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญมีจิตใต้สำนึกและอ่อนโยนไม่เป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเพราะฉะนั้นกระเทยที่เป็นแบบนี้ก็คงมีแค่เธอ พี่จะไม่เหมารวมทั้งประเทศและจะรอดูว่าเพื่อนรักของเธอยังจะรักเธอยาวนานแค่ไหน คิดใหม่ทำใหม่ได้ไม่สาย หรือจะยกย่องเฉพาะกลุ่มตัวเองที่มีความคิดอยู่ในกะลาก็ตามใจ ซึ่งดังนั้นก็ดับได้อย่าพยองจองหอง ระวังเหอะเพื่อนรักในจะลากลงคุกได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือนค่ะ ซึ่งจากนั้นก็ทำให้ชาวเน็ตนั้นโยงไปที่จ๊ะอาสยามและเอม เพื่อนสนิท ก่อนที่จ๊ะนงผณีจะออกมาเคลื่อนไหวหลังมีดราม่าระบุข้อความว่าจบนะคะ อักษรย่อ จอ ไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะ ส่วนเรื่องแชทลับนั้นมีใครส่งมาเลย เพราะเจ้าตัวเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะ ไม่เคยเจอด้วยกัน อย่าโยง อย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะ ด้วนโยงไม่สนุกด้วยนะ ซึ่งล่าสุดตั๊กแตนชลดาได้ประกาศยุติศึกโพสต์ล่าสุด เฉลยชัดทุกสิ่ง กระเทยเพื่อนรักของนักร้องลูกทุ่งหมายถึงใคร อ่านโพสต์นี้แล้วรู้เลย โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความเช้าวันนี้เอาไว้ค่ะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนั้นล่าสุดจ๊ะนงผณีก็ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมสวนกลับตั๊กแตนแบบจุกๆ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนได้บอกว่าถ้าพี่ไม่ชอบหนู หนูก็ไม่ชอบพี่ ในตอนนี้หนูก็เกลียดพี่ค่ะ เจอกันไม่ไหว้นะ คนเกลียดกันเขาไม่ยุ่งกันหรอกค่ะ ซึ่งหลังจากไลฟ์จบลงตั๊กแตนชลดาก็ได้เคลื่อนไหวทันที หลังรุ่นน้องจ๊ะนงผณีประกาศตัดขาดไม่ขอยกมือไหว้ โดยเธอได้โพสต์ภาพมะละกอจากสวนภาคิน บ้านหนองนกกระเรียนตำบลหนองหอย นครราชสีมาบ้านของเธอเองค่ะ ต่อมาไม่นานตั๊กแตนได้ออกมาไลฟ์ แล้วก็บอกกับผู้จัดการส่วนตัว โดยมีช่วงหนึ่งได้บอกว่า ยอมรับว่าโพสต์แขวะจ๊ะเอมด้วยความโมโห ลั่นจ๊ะไม่เคยไหว้และในชีวิตจริงก็ไม่เคยไหว้มานานแล้วล่ะค่ะ